สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในคลิปนี้นะครับลุงรินบุกแหลก Channel นะครับจะพาท่านผู้ชมไปทานเมนูเด็ดนะที่ร้านโคนม่วงนะครับนะ ร้านโคนม่วงนี่ก็อยู่ในเส้นทางที่ถ้ามาจากถนนเพชรเกษมนะครับสี่แยกชะอำลงไปทางชายทะเลเนี่ยนะครับ พอถึงเลี้ยวที่จะไปโรงพยาบาลก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป เลยโรงพยาบาลไปนิดหนึ่ง ถ้าใครที่ติดตามช่องลุงรินบุกแหลกมาตลอดก็จำได้นะครับนะร้านโคนม่วงลุงรินเคยทำคลิปไปเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย สำหรับ สาเหตุที่คลิปนี้นะครับมาถ่ายทำที่ร้านโคนม่วงอีกครั้งหนึ่งต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเพราะท่านผู้ชมนะครับแนะนำมาว่าที่ร้านนี้ยังมีเมนูเด็ดอีก2เมนูนะครับให้ลุงรินไปลองทานดูนะครับว่าจะอร่อยจริงตามที่ เขาแนะนำมาหรือเปล่านี่เลยครับนะปลาดุกทอดกรอบผัดเผ็ด นะผัดพริกแกงเนี่ยนะครับนะเห็นกระชายลอยเด่นเป็นสง่าเลยนะครับเครื่องแกงชุ่มฉ่ำ นะสีสันสวยสดน่ารับประทานเดี๋ยวสักครู่เราจะลองมาทานกันนะครับว่าสมดังที่แฟนรายการแนะนำมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เนื้อปลาที่เขานะผัดพริกแกงผสมมาแล้วนะครับนะก็โอ้โหให้พริกแกงมาเยอะเลยนะครับนี่เนื้อปลาดุกทอดกรอบนะครับอีกเมนูหนึ่งคือเนื้อทอดนะครับเป็นเนื้อทอดแบบโบราณเขาบอกว่าพลาดไม่ได้เลยนะครับใครที่เคยทานเนื้อทอดแบบที่คุณพ่อคุณแม่เคยทำให้ทาน นะครับเมื่อสมัยเรายังเด็กๆอยู่นี่นะครับนะเป็นเนื้อทอดแบบนั้นเลยจริงๆนะครับเป็นเนื้อทอดแบบโบราณแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะอันเมนูนี้ก็ในคลิปที่แล้วนะครับเป็นเมนูเด็ดที่ลุงรินเคยแนะนำไปแล้ว ปลากระพงต้มส้มนะครับเป็นปลากระพงที่สด มากๆเลยนะครับความเด่นของเมนูนี้คือเขาใช้ปลากระพงที่สดมากๆนะครับไม่มีกลิ่นคาวเลยแล้วก็น้ำต้มส้มเนี่ยนะครับนะสดแล้วชื่นใจนะครับถ้าใครที่ดูเมนูที่ผ่านมาที่ประมาณเดือนมิถุนายนนะครับที่ลงไปนี่ก็ ทางลุงรินเคยแนะนำไปแล้ววันนี้เราลองมาทานกันอีกครั้งหนึ่งนะด้วยความติดใจในรสชาตินะครับว่ายังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่า นะครับ ก็ซดน้ำต้มส้มเป็นอันดับแรกเลยโอ้เหมือนเดิมนะครับ
เนื้อปลาเป็นยวงๆนะ อืม สดมากปลากระพงสดมาก เนื้อแน่นหวาน อร่อย แล้วถึงเนี่ยปลาดุกว่า ใหญ่ๆ อืม นี่ต้องสองนิ้วเลยนะ2 นิ้ว ปลาดุกนี่เยอะมากเครื่องแกง
จับเนื้อ เนื้อชู
เนื้อ เนื้อใหญ่ ทอดมากรอบ ได้ยินเสียงเนี่ยกรอบ นะ กรอบเลย เนี่ย
อ่า
ครับ
เรายัง
แต่ไปซดน้ำเนี่ย โอ้โหไหลย้อย
อืมอืม
ครับป้าอ้วนก็ ถ่ายทำคลิปให้ลุงรินได้ไม่นานก็อดใจไม่ไหวนะครับด้วยความหิวบวกกับความอยาก นะเห็นลุงรินทานแล้วนี่ก็นะอดใจไม่ไหวนะครับนะก็บอกลุงรินเป็นคนถ่ายบ้าง นะครับป้าอ้วนก็จัดการนะครับนะด้วยความอร่อยอร่อยนะครับลีลาการรับประทานของป้าอ้วนนี่นะครับนะแฟนๆรายการช่องลุงรินบุกแหลกเนี่ยก็บอกว่าโอ้โหอยากให้ป้าอ้วน มีการ ถ่ายทำคลิปตอนที่ป้าอ้วนทานอาหารในทุกครั้งนะครับเพราะว่าป้าอ้วนทานแล้วดูมันอร่อยไปหมดเลยนะครับ ดูครับลีลาการรับประทาน นะ ร้านไหนที่ต้องการโปรโมทนะให้ป้าอ้วนไปเป็นพรีเซนเตอร์ในรับรองได้ขายดิบขายดีแน่นอน นะครับ ตอนนี้ก็ได้ข่าวแว่วๆนะครับนะป้าอ้วนจะ มีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะครับแต่จะทำเรื่องราวเกี่ยวอะไรก็โปรดติดตามกันนะครับ สำหรับร้านโคนม่วงนี่ก็ลุงรินรับประกันเลยว่าอร่อยเด็ดแน่นอนนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะวันนี้ที่ลุงรินมาทานเนี่ย300 บาทเท่านั้นเองมีข้าวเปล่าอีก3จานแล้วก็เครื่องดื่มน้ำอัดลมอีกนะครับ ตอนนี้ที่ร้านก็ร่วมโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลด้วยดังนั้นก็มาใช้บริการกันได้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ